สรุปประเด็น Clubhouse ผู้จัดการจั๊กจั่นสิงชีวิต สกรีนทุกอย่าง หลายคนสงสัยจั๊กจั่นทนมาได้ยังไงตั้ง สิบห้า ปี เป็นมหากาพย์ที่ใกล้บทสรุปเต็มทีสำหรับกรณีของจั๊กจั่นที่ถูกอาบีผู้จัดการส่วนตัวปั่นหัวและกุเรื่องที่คุณเควัฒนามีโลกใบที่หนึ่งจนกระทั่งนำมาสู่การเปิดโปงอาบี ซึ่งล่าสุดคุณสรปุ๊กหรือคุณปุ๊กคนที่ออกมาช่วยจั๊กจั่นตั้งแต่แรก พร้อมแท็กทีม หนิงปณิตา ทนายนิดา บุ๋มปนัดดา ได้เปิด Clubhouse พูดคุยถึงบทสรุปเรื่องที่เกิดขึ้น โดยได้เปิดสาเหตุที่อาบีล้างแค้นจั๊กจั่น เรื่องนี้เกิดจากการที่ผู้จัดการไม่แฮปปี้ที่ต้องย้ายออกจากบ้านจั๊กจั่นตลอดเวลา สิบห้า ปี เพื่อนก็เลิกคบส่วนบุ๋มเองก็ได้ข้อมูลมาจากอาบี อาบีมีการเอาคลิปเสียง เอาคอมพิวเตอร์มาโชว์ที่สตูดิโอก่อนที่บุ๋มจะเข้ารายการ ประกอบกับอาบีอยู่ในวงการมานาน ทุกสิ่งทุกอย่างน่าเชื่อถือมากที่สุด โดยคุณไทม์เพื่อนของจั๊กจั่นได้เข้ามาร่วมคุยในคลับเฮาส์ด้วย โดยเธอได้บอกว่าเธอเป็นอดีตนักข่าวบันเทิง บอกว่าสมัยก่อนตนเป็นนักข่าว และเป็นคนที่รักหมารักแมวเหมือนจั๊กจั่น ทำให้ตนกับจั๊กจั่นสนิทกันช่วงหนึ่งมีข่าวที่จั๊กจั่นพยายามช่วยเหลือหมาจรตัวหนึ่งซึ่งดุมาก หมากัดขาจั๊กจั่นแต่จั๊กจั่นก็ช่วยเหลืออย่างดี และสุดท้ายหมาตัวนั้นก็ได้ไปอยู่ที่บ้านคุณไทม์แต่พอเห็นตนสนิทกับจั๊กจั่นตนก็โดนอาบีกีดกันจากจั๊กจั่นอาบีคอยเลือกเพื่อนให้จั๊กจั่นมองจากผลประโยชน์ความมีหน้าตาจนกระทั่งวันนี้ที่มีข่าวออกมา คุณไทม์ก็เลยแชทไปหาจั๊กจั่นและได้กลับมาคุยกัน ตนดีใจมากที่ได้เพื่อนคืนคุณไทม์ได้บอกอีกว่าย้อนกลับไป แปด ปีก่อน มีเรื่องระหว่างจั๊กจั่นกับนักแสดงนิรนามคนหนึ่ง และนักแสดงนิรนามคนที่สอง อาบีมาบอกกับคุณไทม์ว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกจั๊กจั่นนะ เดี๋ยวจั๊กจั่นจะเสียใจ จั๊กจั่นรักอาบี ซึ่งกลายเป็นว่าพอตอนนี้ไม่มีอาบี จั๊กจั่นรู้ความจริงแล้วก็ช็อกว่าตัวเองเข้าใจผิดทุกอย่างมาตลอดเวลามีผู้ชายมาจีบจั๊กจั่นผู้ชายก็จะกระเด็นออกหมดเลย เหมือนโดนกำแพงกระเด็นหมด ไม่สามารถศึกษาดูใจได้เลย บางคนแค่คุยกันแบบเพื่อนก็จะโดนขุดว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ โดยหนิงปณิตาได้เสริมขึ้นมาเปิดความเอ๊ะในพฤติกรรมของอาบีโดยหนิงปณิตาบอกว่าตั้งแต่ที่รู้จักจั๊กจั่นมากลับไม่มีเบอร์โทรของจั๊กจั่นที่เป็นเบอร์ตรง ไม่มีไลน์ตรง ทุกอย่างต้องติดต่อผ่านอาบี หรือตอนที่มีไลน์ก็ต้องเป็นไลน์ที่คุยกันสามคน คือเพื่อนจั๊กจั่นอาบี ทุกความเป็นไปในชีวิตของจั๊กจั่นอาบีต้องรู้เห็นมาโดยตลอด หรือถ้าจั๊กจั่นแอบให้เบอร์ตรงไลน์ตรง แล้วอาบีก็จะมาแอบบอกว่าจั๊กจั่นไม่รับสายหรอกต้องทำงาน อยากทำอะไรให้ผ่านอาบีสิ่งที่ทำให้หนิงปณิตาไม่เชื่อในสิ่งที่อาบีพูดก็เพราะว่าสิ่งที่อาบีพูดมันไม่น่าเชื่อเลย พูดเหมือนในละคร และถ้าตาลมีตัวตนจริง โดนกระทำแบบนั้นก็ต้องกล้าเปิดเผยตัว ไม่ใช่หลบอยู่หลังฉาก และยิ่งถามยิ่งรู้ว่าไม่ใช่ ยิ่งคุยกับหนุ่มกรรชัยก็ยิ่งรู้ว่าไม่ใช่เลย นอกจากคนในวงการบันเทิงที่โดนปั่น คนในวงการธุรกิจก็โดนอาบีปั่นเหมือนกัน และมีนักข่าวรุ่นใหญ่ที่โดนอาบีส่งข้อมูลให้ แต่ไลน์จะมีไม่มาก จะใช้วิธีการโทรคุยมากกว่า และถ้าอาบีปั่นหัวคนคนนั้นไม่สำเร็จ ก็จะเอาข้อมูลไปบอกอีกคน และบอกว่าอย่าไปเชื่อนักข่าวคนนี้นะ ส่วนจั๊กจั่นไม่รู้ตลอด สิบห้า ปี เพราะจั๊กจั่นเป็นคนง่ายๆ ไม่เรื่องมาก ซื้ออะไรมาให้กินก็กิน ให้แต่งหน้าแบบไหนก็แต่ง ใส่ชุดแบบไหนก็ได้ ใครดูแลเรา เราก็ดีใจ ส่วนจั๊กจั่นก็ชอบเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง และเลี่ยงการปะทะ แต่ครั้งนี้มันคือเรื่องใหญ่มาก เลยออกมาเป็นแบบนี้ ในส่วนของเรื่องนกอุษณีย์ นกเคยบอกกับจั๊กจั่นว่าอย่าไปเชื่ออาบีมาก ฟังอะไรก็หารครึ่งบ้าง แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้กลับกลายเป็นนกที่เชื่ออาบีแบบสุดตัว และนกต้องขอโทษจั๊กจั่นแบบซีเรียสเลย ในโมเมนต์ที่จั๊กจั่นต้องการเพื่อนมากที่สุด แต่เพื่อนกลับไม่อยู่ข้างกัน และคำพูดของนกที่พูดใน เฟซบุ๊ก นั้นเหมือนเอาตัวรอดมากกว่าอยากขอโทษจริงๆ ถ้าหวังดีคือไม่ว่าเพื่อนจะรักใครก็ต้อง support แม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตาม โดยคุณจ๋าผู้จัดการคนใหม่ของจั๊กจั่นได้เผยว่าตนรู้จักเควัฒนาเป็นการส่วนตัว ตนไม่ได้รู้จักเคจากปากของอาบี คนที่รู้จักเคจากปากอาบี คุณจะไม่ชอบเคไปเลย และจ๋าเป็นคนที่ผ่านการสกรีนของอาบี ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ไม่ปกติที่อาบีเป็นแค่ผู้จัดการ แต่ทำตัวยิ่งกว่าผู้ปกครอง ตอนไปถ่ายพรีเวดดิ้ง ตอนที่ไม่มีอาบีไปด้วย เป็นครั้งแรกที่จั๊กจั่นกลับมายิ้มได้จริงๆในส่วนของเกรซกาญจน์เกล้าโดนปั่นหัวเหมือนกัน อยู่ดีๆก็โดนอาบีลากไปเคลียร์กับจั๊กจั่น เกรซเองก็งง และทำให้ตอนนี้จั๊กจั่นระแวงหมดทุกคน อาบีเวลาพูดถึงกับคนหนึ่งจะอ้างอีกคนหนึ่งเสมอเพื่อเสริมเครดิต แม้กระทั่งจั๊กจั่นยังระแวงหนุ่มกรรชัยในตอนแรก จนกระทั่งวันหนึ่งหนุ่มกรรชัยไปเจอกับก้อยรัชวิน และก้อยก็ไม่เชื่อเรื่องที่เกิดขึ้น ก้อยเห็นคุณเคมาตั้งแต่เด็ก และเคเป็นคนอย่างไรพี่ชายก้อยรู้หมด หนุ่มเลยโทรไปหาจั๊กจั่น จั๊กจั่นเลยถามว่าหนุ่มสนิทกับอาบีไม่ใช่หรอ หนุ่มกรรชัยเลยบอกว่าตนถูกอาบีอ้างชื่อ ทุกคนถูกดึงชื่อไปหมดเพื่อปกป้องอาบี แม้กระทั่งเกรซกาญจน์เกล้าก็โดนอาบีลากไปหาจั๊กจั่นด้วยกัน แต่เกรซบอกไปว่านั่งฟังเฉยๆ และขอถอยออกมาดีกว่า หลังจากนั้นก็มีการแลกเบอร์กันระหว่างจั๊กจั่นกับหนุ่มกรรชัย จั๊กจั่นที่เงียบมานาน และเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวของจั๊กจั่นแต่เป็นเรื่องของคุณเคและครอบครัว กระทั่งทนายเจมส์ก็ยังถูกดึงเข้ามา เลยทำให้จั๊กจั่นคุยกับทนายเจมส์และไปไล่เช็คในหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นจนรู้ความจริงทั้งหมด
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ